มาดูสถานการณ์ความรักของคนที่เกิดวันอังคารกันบ้างนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณน่ะ มันเป็นช่วงที่ เจอมรสุมความรักนิดหน่อย นิดหน่อยไหม มันเป็นช่วงมรสุมของความรัก มรสุมชีวิตคู่ ปัญหาเกี่ยวกับชีวิตคู่ ปัญหาเอ่อความรักความสัมพันธ์กันในครอบครัวที่จะต้องช่วยกันฝ่าฟันไปให้ได้ มันไม่ใช่แค่คุณคนเดียว แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก็คือคนในครอบครัวของคุณก็จะต้องช่วยกันฝ่าฟันไปให้ได้ คนมีคู่มีแฟนก็ต้องจับมือกันฝ่าฟันไปให้ได้เหมือนกัน อาจจะด้วยสถานการณ์ภายนอกเนาะ เป็นสถานการณ์อาจจะด้วยเอ่อสภาพแวดล้อมภายนอก ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจการเงินหรือสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็น เอ่อตัวแปรภายนอกเป็นปัจจัยภายนอกแล้วมันอาจจะเข้ามามีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ทำให้เกิดปัญหา ทำให้เกิดความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน แล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ใส่กันด้วยนะคะ มาดูคำแนะนำกันบ้าง คำแนะนำบอกว่ายังไง อ่ะ ไพ่นี่นะคะ ผู้หญิงไว้อาลัยต่อหน้า เมนเนาะ มันก็จะเป็นคำแนะนำในเชิงจิตวิญญาณสักนิดนึง คือไพ่เขาบอกว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นสัจธรรมเนาะ มันเป็นสัจธรรมในชีวิต มันเป็นผลจากการกระทำเกิดขึ้นตามบุญและกรรม สิ่งที่ทำได้คือการยอมรับ เรียนรู้แล้วก็แก้ไข สิ่งไหนที่มันจบไปแล้วก็คือให้มันจบไปแล้วคุณเนี่ย move on นะคะ move on ออกมาแล้วเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว สิ่งใดที่มันจบไปแล้วถือว่ามันจบไปแล้วนะคะ สิ่งใดที่มันจบไปแล้วแล้วกลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้ ให้คุณปล่อยวาง move on และเริ่มต้นใหม่ แต่สิ่งใดที่มันยังคงแก้ไขได้ก็ ฟื้นฟูตัวเองนะคะ ฮีลตัวเองเนี่ยกลับมาสู้กับปัญหาฝ่าฟันมันไปให้ได้ อย่างที่บอกมันไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียวนะคะ มันคือเรื่องของ ของของทุกคนนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กับคุณ ก็ต้องช่วยกันฝ่าฟันผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกัน หันหน้าเข้าหากัน ช่วยกันแก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นให้มันผ่านพ้นไป เพราะไม่งั้นนะคะ ถ้าไม่รีบจัดการแก้ไขตั้งแต่วันนี้ ความสัมพันธ์ของคุณนั้นน่ะ อาจจะจบลงไม่สวยก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ